สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเอนะคะ กับการทำแรนดอม แต่เป็นแรนดอมที่มีหัวข้อเรื่องว่า ข้อความจากเขาส่งถึงคุณ ก็เช่นเคยค่ะ แรนดอมก็เป็นการสุ่มพลังงานเนาะ สุ่มพลังงานจากผู้ที่ติดตามและผู้ที่จะมาพบเห็นผู้ที่ควรจะได้รับข้อความ แมสเสจนี้ถึงคุณ ก่อนอื่นไปดูพลังงานของคุณกันก่อนค่ะ พลังงานของเจ้าของแรนดอมนี้ค่ะ Lover Queen of Cup Hangman แล้วก็ Six of Wands มา2ใบ Two of Swords พลังงานของเจ้าของคลิปนี้นะคะ คือคุณเป็นคนที่แบบคล้ายๆคนที่บูชาความรักอะค่ะ เป็นคนเชื่อว่าความรักอะมันสร้างสรรค์ หรือเราอยู่ได้เพราะว่าความรัก คือต้องมีความรักถึงจะทำให้มันมีแรง ให้มีกำลังใจในจะไปทำเรื่องต่างๆ หรือแบบถ้ามีความรักอะคือชีวิตสดใส คือคุณเป็นคนแบบนั้นอะคือชีวิตขับเคลื่อนด้วยความรักอะไรประมาณนี้ อันเนี้ยมันเป็นพลังงานของคุณ คือคุณเป็นคนที่แบบค่อนข้างแบบศรัทธาในความรัก แล้วก็ถ้ามีรักแล้วจะมีรักเดียว แต่ในเขาก็ในกลับกันคุณคิดจะมีรักเดียว แต่คุณมักจะเจอละคนที่อาจจะไม่ได้บูชาหรือศรัทธาในความรักเหมือนกับคุณ อย่างเช่นเขาก็อาจจะแบบไม่ได้คบคุณคนเดียวนะเขาไม่ได้แบบว่าศรัทธาเขาไม่ได้เห็นความรักคือทุกสิ่งทุกอย่าง เขาไปโฟกัสเรื่องอื่นอะไรประมาณนี้ คือคุณมักจะเจอคนประมาณนี้ ซึ่งมันแตกต่างกับความคิดของคุณ พลังงานของคุณณปัจจุบันเหมือนคุณมัดตัวเองเนี่ย แฮงแมน เหมือนคุณกำลังจองจำตัวเอง หรือแฮงตัวเองเอาไว้อะฟีดตัวเองเอาไว้ประมาณเนี้ยค่ะ ไม่ได้เปิดใจให้ใคร แต่ฟีดไว้ในที่นี้คือ ฟีดไว้เพื่อรอใครบางคน เพื่อรอใครบางคนติดต่อมา หรือแม้แต่ตัวเองคุณก็อยากจะติดต่อเขาไป แต่คุณก็ลังเล คุณก็เป็นอารมณ์ประมาณว่า คือมันมีแบบประมาณว่าหนึ่ง อาจจะอยากจะติดต่อแต่ไม่รู้จะติดต่อยังไง เขาอาจจะบล็อกเรา หรือเราบล็อกเขาไปแล้วก็ได้ หรือสอง อยากจะติดต่อนะ แต่ มันด้วยความแบบ มันก็เหมือนมันชัดไปแล้วอะ ถ้าติดต่อไปมันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรอะ หรือแบบไม่อยากจะเสียใจอะ ก็เลยแบบคอยจะห้ามตัวเองไว้ว่าไม่อยากติดต่อ อันนี้เป็นพลังงานของเจ้าของแรนดอมนี้ และก็จะมาดูกันค่ะ ว่า แล้วข้อความ มันชัดเจนนะว่าไพ่ฝั่งของคุณคือ พลังงานของคุณคือการรอการติดต่อ คือแปลว่าอะไร แปลว่าคงไม่ได้ติดต่อ หรือไม่ได้พูดคุยกันน้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ อ่ะ งั้นไปดูกันค่ะว่าข้อความจากเขาส่งถึงคุณจะเป็นยังไง มันมีการรอ การอะไรรอจริงๆ เหมือนคุณไม่โฟกัสใครเลย ต่อให้มีคนเข้ามา คุณก็ไม่โฟกัสใครเลย คุณเหมือนรอเขาคนเดียวเลย อ่ะค่ะ ข้อความจากเขาส่งถึงคุณ เธอ เอ๋จะแทนตัวเขาเป็นเรา แล้วก็คุณเป็นเธอกันแล้วกัน เพื่อก็เข้าใจกันได้ง่ายทุกคน เธอ เราอะ แอบติดตามเธอ แอบส่องเธอ แอบดูเธออยู่นะ เราดูออกว่าเธออะ ไม่มีความสุข เธอดูซูบไปนะ เธอดูหมองไปนะ เธอไม่สดใสเลยนะ เธอ ดูแลตัวเองบ้างสิ เธอต้องให้ คุณค่าตัวเอง เธอต้องรักตัวเอง เธอออกไปเที่ยวบ้างสิ เธออย่าอยู่กับที่ เธอลองเปิดใจ ให้คนอื่นดูบ้าง เรา มันไม่ใช่คนดีพอสำหรับเธอ เราไม่มีค่า เราไม่ดีพอ เราไม่มีค่าพอ ที่เธอจะต้องมา ลดคุณค่าตัวเอง หรือมาเสียใจ กับเรา หรือกำลังแบบจมความทุกข์เพราะเรา เราอยากให้เธอออกไปผจญภัยข้างนอก ไปลองดูคนอื่น ไปเที่ยวไปศึกษาดูคนอื่นบ้าง เราไม่ดีพอสำหรับเธอ เราเสียใจนะ ที่เราอะ ไม่ ที่เราทำผิดกับเธอ เรา ให้ความหวังเธอ เราดึงเธอมาอยู่ในความสัมพันธ์ ที่มันเป็น 2-3 คน ทั้งที่เรามีคนของเราอยู่แล้ว เรามีครอบครัว เรามี คนของเราอยู่แล้ว แต่เราดึงเธอเข้ามาสู่วงจร ของกรรม เราทำร้ายเธอ เราเสียใจ เราขอโทษ ที่เราดึงมาเธอมาอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ดึงเธอมาทั้งที่เธอไม่ได้รู้เรื่องราว รู้อะไรเลย เราเสียใจที่เราหลอกเธอ แต่วันหนึ่ง เธอได้รู้ความจริงแล้ว เธอก็ได้รู้แล้วว่าเรา มันไม่ดี เรามันไม่คู่ควร เรา มันทำร้ายเธอ ทำให้เธอต้องทุกข์ ทำให้เธอต้องเสียใจ ทำให้เธอทุกข์ทรมาน วันนี้เราอยากจะปลดปล่อยเธอ เราอยากให้เธอหลุดพ้น เราไม่อยากดึงเธอมา อยู่ในวงจรนี้แล้ว เธอควรจะ มีชีวิตที่ดี เธอเป็นคนเก่ง เธอมีอนาคต เธออยู่ในสังคมที่ดี เธออยู่ ใน คือเอา ว่าง่ายๆอ่ะ เธอกับเราศีลไม่เสมอกัน เรา ไม่อยากจะดึงเธอมาอยู่ตรงนี้ แต่เราอ่ะยังแอบมองเธออยู่นะ เรายัง ไม่เคย ปล่อยใจของเราออกมาจากเธอเลย แต่เธอทำให้เรา เรียนรู้ ว่า ถ้าเราอะ รักใคร เราอยากให้คนคนนั้นมีชีวิตที่ดี หรืออยู่ในสังคมที่ดี หรือไม่ต้องให้ใครมา ว่า เธอในทางที่ไม่ดี อันนี้บางคนนะคะ เอ๋ขอแทรกนิดหนึ่ง บางคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่แบบคนให้เกียรติ แล้วกลับโดนคนคนเนี้ยโดนเขาอะ ดึงลงมาให้ไปอยู่ ในแบบวงจรที่ไม่ดี เขาไม่อยากให้คุณต้องแบบรู้สึกว่า คือหน้าที่อะบางคนอาจจะเป็นครูอาจารย์อะไรประมาณเนี้ย หรือไม่ก็ทำงานที่คนอื่นเขาให้เกียรติให้ค่า แต่พอมาเข้าสู่วงจรที่มันเป็นแบบรักสามเศร้าหรือแบบอะไรเงี้ย คือเขาเสียใจ เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะดึงคุณ เอาไว้ แล้วให้อยู่กับแบบการไม่เติบโต การไม่ตื่นรู้ การแบบอยู่ในวงจรที่ไม่ดีอะค่ะ เขาเห็นคุณค่าของคุณ เขาเห็นว่าคุณไปได้ไกลอะ เออ เขาไม่อยากจะรั้งคุณเอาไว้ เธออะควรจะไปเป็น Empress เธอควรจะเป็นที่หนึ่ง เธอควรจะมีความรักที่แบบที่ดีหมายถึงเธอควรจะเป็น Empress คือคนที่แบบว่ามีคู่แล้วคู่ให้เกียรติยกย่องเชิดหน้าชูตา ไม่ใช่เป็น High Priestess ที่แบบต้องอยู่ในความรัก ต้องมีหน้ากาก <laughs> ต้องมีแบบต้องปิดบัง ต้องแอบ เธอไม่ใช่ เธอไม่ควรจะอยู่แบบนี้ เพราะจริงๆเธออะถึงเธอจะเป็น High Priestess แต่เธอฉลาด เธอมีความรู้ เธอควรจะเอาความรู้หรือความฉลาดของเธอออกไปใช้ประโยชน์ แล้วก็อยู่ในสังคมแบบเชิดหน้าชูตา ไม่ใช่มาอยู่แบบแอบๆแบบนี้ แล้วเธออะเก่งสวย พอที่จะมีตัวเลือกเยอะแยะ หรือมีทางเลือกเยอะแยะ เธอไม่ควรจะจมปักอยู่กับเราที่ไม่สามารถให้ความชัดเจนหรือให้อนาคตอะไรกับเธอได้ เธอเลิกรอเราเถอะ เธอเลิกรอแล้วเธอไปเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว เธออย่าเอาตัวเธอมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มาอยู่กับเราที่มันเป็นเดวิลที่มันเป็นเหมือนคนที่รั้งเธอไว้ให้เธอไม่ไปมีความสุข เธอเลิกคิดถึงเราได้แล้วนะ เราอยากให้เธอไปเริ่มต้นใหม่ กับชีวิตที่ดีอ่ะขออีกนิดนึงว่าเขาจะมีอะไรจะบอกคุณเพิ่มไหมคะเธอรู้ไหมว่าเราอะตีกับตัวเองมากเลย เราอะอยากจะทัก อยากจะพูด อยากจะคุย แต่เราอะไม่อยากไปทำให้เธอเสียใจอีก เราไม่อยากทำให้เธอต้องเป็นแฮงแมนที่มันติดอยู่กับเราแล้วแบบมันไม่ได้เติบโต มันมีแต่วันรอความแบบแห้งเหี่ยวเฉาไปเรื่อยๆ แล้วเราอะอยากให้เธออะปลดปล่อยตัวเองออกจากการเป็นแฮงแมน แล้วไป ไปแบบเป็นชีวิตที่สดใส มีความสุข ไม่ต้องอยู่กับความแบบเสียใจแบบนี้อีก เราเชื่อว่ามันมีคนดีๆ ที่ จะ เห็นคุณค่าของเธอ แต่ถ้ามีเราอยู่ตรงนั้น เรารู้ว่าเราอยู่แล้วเธอต้องมีแต่ความแบบความทุกข์ความเสียใจ เราเลยคิดว่ามันจบแบบเนี้ยดีแล้ว เธอเลิกรอเรานะ ก็ ประมาณนี้นะคะ เป็นข้อความจากเขาส่งถึงคุณ ความจริงไพ่ก็น่าจะชัดเจนหมดแล้วเนาะ <laughs> เอาเป็นว่ามาอีกนิดนึงดีกว่า เวลามันเหลือเยอะ เอาเป็นว่าเอ๋อยากให้คุณนึกก็แล้วกัน นึกคำถามอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วว่าใช่หรือไม่ใช่ หรือประมาณนี้ใช่หรือไม่ใช่ นึกคำถามแล้วเรามาเลือกไพ่กัน เอาอย่าพึ่ง ใช่หรือไม่ใช่คุณอาจจะมีคำถามอะไรในใจที่อยาก โอ๊ยโอ๊ยร่วงหมดเลยแป๊บหนึ่งนะคะ ร่วงกี่ใบ แป๊บหนึ่ง อีก2ใบก็แล้วกัน ใช่หรือไม่ใช่นะคะ ตั้งสมาธิ และนึกคำถามในใจ แล้วเลือก 1 2 3 มันเอาเป็นว่าใช่หรือไม่ใช่ นึกแล้วนะคะ ไปแล้วนะ คำข้อที่1 ใบที่1 ใช่หรือไม่ใช่คะ ใช่ค่ะ 2 ใช่หรือไม่ใช่คะ ใบนี้ เอ๋มองว่า เดี๋ยวนะ มันเหมือนว่า ตอบว่าใช่นะ แต่ลักษณะการใช่อ่ะ คือมันจะเป็นทำนองที่ว่ามันต้องทำ มันต้องลงมือ หรือ เอ๋ไม่รู้ว่าคนจะคิดถึงอะไร แต่ว่าเอาเป็นว่าใช่ 70-80% อันที่3 ใช่หรือไม่ใช่คะ ไม่ใช่ค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ